สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนาท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีเมษทุกท่านคะในช่วงที่ดาวพระเกตุย้ายดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าดาวพระเกตุย้ายในครั้งนี้จะย้ายยาวกว่าช่วงที่ผ่านมามารับฟังกันเลยนะคะว่ายาวแค่ไหนค่ะดาวพระเกตุนะคะจะย้ายในวันที่ สี่ พฤศจิกายนยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียกได้ว่าส่งท้ายปีกันเลยทีเดียวนะคะชาวราศีเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะขอบอกนิดนึงค่ะท่านต้องอ่า ไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะขอเรียนว่าไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดาวพระเกตุย้ายในวันที่ สี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไปโดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนนี้ขอให้ท่านละเอียดรอบคอบรัดกุมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนเลยนะคะทั้งการงานการเงินและเรื่องส่วนตัวค่ะช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะหากจำเป็นที่จะนำเงินไปลงทุนอะไรใหม่ๆขอให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบ อย่าเพิ่งเชื่อหากมีใครนั้นมาชักชวนท่านนำเงินไปลงทุนในสิ่งที่ท่านไม่ถนัดและไม่มีความรู้มาก่อนเลยถึงแม้ว่าบุคคลคนนั้นจะเป็นคนที่ท่านนั้นไว้ใจมากก็ตามเพราะตัวเขาเองก็อาจจะได้ข้อมูลมาไม่ครบเช่นเดียวกันค่ะหรือถูกหลอกมาเหมือนกันโดยเฉพาะแชร์ลูกโซ่ระวังให้ดีๆนะคะอย่าใจใหญ่อย่าโลภมากอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปเพราะช่วงนี้กลโกงนั้นมักจะมาในหลากหลายรูปแบบนะคะโทรมานะคะมิจฉาชีพในโทรศัพท์ท่านจะต้องไม่เชื่อเราไม่ได้ทำไม่ต้องเชื่อไม่ต้องหลงหลงกลเขา หากจะนำเงินไปลงทุนในสิ่งสิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ท่านถนัดและมีความรู้เท่านั้น ช่วงนี้ท่านจะต้องระวังสิ่งยั่วยุรอบข้าง มักจะมีเหตุมาหลอกล่อเงินในกระเป๋าของท่านมีบางอย่างมากระตุ้นทำให้ท่านนั้น อยากมีอยากได้อยากจะนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอดสำหรับท่านใดที่มีเงินในกระเป๋าช่วงนี้นะคะเงินทองไม่เข้าใครออกใครค่ะอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปแม้แต่จะให้ใครกู้ยืมเงินท่านก็ต้องพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนอย่าเชื่อในสิ่งที่เขานั้นพูดจาหวานล้อมหรือว่ารับปากว่าจะคืนเด็ดขาดนะคะแต่ในอีกมุมหนึ่งช่วงนี้หากท่านนำสิ่งเก่าๆที่ท่านเคยทำนำกลับมาทำใหม่นะคะเช่น บางท่านเคย ค้าขายหรือว่าขายอาหารในที่ทำงานรับออเดอร์แล้วก็ ทำส่งในตอนเช้านะคะแต่ว่าท่านนั้นมีเหตุบางสิ่งบางอย่างให้ต้องหยุดทำ ไปชั่วระยะหนึ่งนะคะช่วงนี้หากท่านนำกลับมาทำใหม่สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ท่านมีรายรับเพิ่มขึ้นค่ะเป็นช่วงที่เหมาะแก่การพลิกแพลงหรือว่าปรับเปลี่ยนการทำงานนะคะหรือหากท่านมีไอเดียใหม่ๆที่จะช่วยให้ท่านนั้นดีขึ้นในอนาคตข้างหน้าให้ท่านลงมือทำนะคะเป็นช่วงที่เหมาะแก่การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แต่ ขอให้ท่านนั้นพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วค่อยลงมืออย่าใจใหญ่อย่าโลภมากนะคะช่วงนี้หากท่านขยันขนขวายท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มค่ะช่วงนี้ท่านจะเริ่มต้นทำอะไรก็ตามนะคะให้ท่านค่อยๆทำค่อยๆเริ่มจะดีที่สุด ห้ามทำตามกระแสโดยเด็ดขาดอย่าคิดว่าคนอื่นทำแล้วรวยเราก็ต้องรวยด้วยเช่นเดียวกันช่วงนี้จะมีสิ่งมาหลอกล่อทำให้ท่านนั้นอยากมีอยากได้มากกว่าปกติหากขาดสติหลงเชื่อเมื่อนั้นล่ะค่ะลงทุนหากท่านนั้นหลงลงทุนแบบทุ่มทุนระวังหมดเนื้อหมดตัวนะคะ ระวังนะคะท่านจะสูญเสียทรัพย์สินได้ง่ายๆบางท่านหากนับถืออะไรสักอย่างในช่วงนี้ท่านก็จะงมงายเขาให้ทำอะไรทำหมดเลยขอย้ำนะคะให้ท่านมีสติมีวิจารณญาณในการรับชมและฟังหากจำเป็นจะต้องซื้อสิ่งของที่มีราคาหรือว่าจำเป็นที่จะต้องซื้อของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้านท่านเองก็ต้องเลือกดูร้านค้าที่ได้มาตรฐานอย่าเชื่อคำโฆษณาระวังจะได้สินค้าไม่ตรงปกช่วงนี้อย่าคิดเล็กคิดน้อยจะซื้อสิ่งของระวังจะเจอคนขาย เจ้าเล่ห์หลอกขายสินค้าห้ามใจอ่อนขี้สงสารระวังจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสียค่าใช้จ่ายส่วนตัวท่านนั้นแทบจะไม่ใช้แต่ว่าการเงินที่ท่านจะจ่ายในช่วงนี้มักจะหมดเงินไปกับคนรอบข้างซะมากกว่าช่วงนี้ท่านมีสติในการใช้เงินมากขึ้นแต่ก็มักจะมีเหตุมาริดรอนเงินในกระเป๋าของท่านเป็นระยะระยะเช่นซื้อสิ่งของให้กับคนที่ท่านรักและเคารพซื้อของขวัญของฝากหรือพาครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวเปย์คนรอบข้างโดยภาพรวมช่วงนี้ท่านมีสติในการใช้เงินนะคะระมัดระวังการใช้เงินมากขึ้นเป็นช่วงที่ท่านมีเงินใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องแก้ไขได้หากมีปัญหาเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวเป็นช่วงที่ท่านบริหารจัดการภาระค่าใช้จ่ายต่างๆได้ดีที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือทั้งคนที่บ้านและที่ทำงานผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์อยู่ใกล้ชิดใครเขาก็รักและเมตตาแต่ก็มีเรื่องอยากจะขอเตือนช่วงนี้นั้นท่านหัวร้อนและหงุดหงิดง่ายขอให้ท่านมีสติและควบคุมอารมณ์ให้ดีๆนะคะระวังอาการหัวร้อนจะทำให้ท่านนั้นเสื่อมเสียเสียงานเสียเงินเสียโอกาสใจเย็นๆนะคะอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลเพราะช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านนะคะหากที่ผ่านมาท่านเป็นคนที่กตัญญูกับบิดามารดากับผู้มีพระคุณและชอบช่วยเหลือคนที่ ลำบากตกทุกข์ได้ยากและชอบช่วยเหลือสัตว์มีเมตตาต่อสัตว์นะคะช่วงนี้เมื่อใดก็ตามที่ท่านกำลังย่ำแย่หรือกำลังจะตกต่ำมักจะมีมือที่มองไม่เห็นฉุดดึงให้ท่านนั้นแคล้วคลาดปลอดภัยมีทางแก้ทางออกหรือจู่ๆก็มีคนนั้นยื่นมือเข้ามาช่วยโดยที่ท่านคาดไม่ถึงมันเหมือนกับว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างไปโดนจิตโดนใจ ให้เขาเป็นห่วงท่านอยากจะช่วยเหลือท่านถามทุกสุขท่านเข้ามาฉะนั้นช่วงนี้นะคะพยายามหาโอกาสทำบุญบ่อยๆทำมากทำน้อยไม่เป็นไรเลยค่ะแต่ขอแนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆหรือหากท่านไม่สะดวกที่จะทำบุญก็สวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆเพื่อการเป็นการเสริมดวงและสะสมบุญใหม่บุญเก่าเราใช้หมดไปเราก็ต้องสร้างบุญใหม่ทดแทนนะคะการเงินของท่านนั้นจะได้ไม่ขาดสนหรือว่าไม่อับจนหนทาง หากเงินกำลังจะขาดมือ ให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองก็ได้นะคะหลังจากวันที่สี่พฤศจิกายนเป็นต้นไปหากเงินของท่านกำลังจะขาดมือมักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินเข้ามือมาทุกครั้งหรือเมื่อใดก็ตามที่ท่านจำเป็นที่จะต้องใช้เงินจำนวนมากๆท่านก็จะมีวิธีหาเงินมาจนได้ เป็นช่วงที่ท่านเซ้นแรงมองขาดใครมาดีหรือมาเพื่อหวังผลประโยชน์ท่านจะรู้ได้เลยค่ะช่วงนี้บางเรื่องท่านสามารถเชื่อความรู้สึกของท่านได้เลยนะคะสมมุติท่านจะลงทุนเพิ่มในส่วนที่ท่านลงทุนหรือว่าบางท่านค้าขายจะมีการตัดสินใจ นำสินค้าตัวใหม่ๆมาวางขายแต่ว่าความรู้สึกลึกๆขัดแย้งขึ้นมาว่าไม่ควรที่จะลงทุนเพิ่มหรือว่ายังไม่ควรที่จะซื้อสิ่งสิ่งนั้นมาขายให้ท่านหยุดทันทีห้ามฝืนเด็ดขาด หรือหากท่านจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปไหนสักที่แต่ขณะเดินทางความรู้สึกบอกว่าให้ท่านนั้นแวะก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งไปให้ท่านหยุดนะคะอย่าเพิ่งฝืนเช่นเดียวกันค่ะสรุปในช่วงนี้การเงินของท่านดีขึ้นนะคะท่านจะจัดการกับการเงินได้ดีแต่มักจะมีเหตุมาริดรอนเงินในกระเป๋าคือพูดได้ง่ายการเงินได้มาจ่ายไปแต่เหนือสิ่งอื่นใดหากท่านมีสติไม่หูเบาเชื่อคนง่ายการเงินบางท่านมีเหลือเก็บออมเล็กๆน้อยๆได้เลยนะคะเพราะบางท่านจะมีรายรับมากขึ้นเพราะช่วงนี้ท่านนั้นมีดวงได้เงินพิเศษแต่ว่าก็ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าเงินพิเศษที่ท่านจะได้นั้นมักจะมาจากความรู้ความสามารถจะมาจากการลงมือทำเป็นหลัก ย้ำว่าไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงรายจ่ายมีมาตลอดค่ะหมดเงินไปกับการพบปะสังสรรค์ออกงานสังคมเดินทางบ่อยค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานและสัตว์เลี้ยงจะเพิ่มขึ้นนี่คือสิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสในช่วงนี้แต่อย่าได้วิตกกังวลใจเพราะนี่เป็นดวงรวมค่ะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านเป็นหลักค่ะขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา มีโชคมีลาภอย่าได้มีอุปสรรคในการทำงานและการใช้ชีวิตคาดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจสมให้ได้ดัง สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนากราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสวัสดีค่ะ